นั่งนานเกินไปอาจเป็นเหตุให้สมองเสื่อมสภาพ คำเตือนนี้อาจดูน่าตกใจ แต่มันคือความจริงที่มาจากวิจัยทางวิทยาศาสตร์ วิจัยจากมหาวิทยาลัย UCLA ของสหรัฐอเมริกา พบว่าการนั่งนานเกินไปในชีวิตประจำวันอาจเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพของสมองมันสามารถทำให้สมองหดตัวและเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ ในชีวิตปัจจุบันการนั่งเป็นเรื่องปกติจากการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ การขับรถจนถึงการนั่งดูโทรทัศน์ หรือเล่นเกมการนั่งนานเกินไปกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แต่เราควรระวังผลกระทบที่น่ากังวลนี้ วิจัยนี้ซึ่งเผยแพร่ในวารสาร PLOS ONE ปี สองพันสิบแปด ได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการนั่งนานกับโครงสร้างของสมองในผู้ใหญ่วัยกลางคน และผู้สูงอายุผ่านการวัดความหนาของสมองส่วนฮิปโปแคมปัสซึ่งเป็นศูนย์กลางของการจำและเรียนรู้ ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าผู้ที่นั่งนานมีฮิปโปแคมปัสที่ลดหรือหดตัวลง ซึ่งส่งผลต่อความสามารถในการจำและเรียนรู้การนั่งนานยังส่งผลให้เลือดไหลเวียนไปยังสมองได้น้อยลง จึงทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจนและสารอาหาร ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนของโรคอัลไซเมอร์และสมองเสื่อม แต่ข่าวดีคืออาการเหล่านี้สามารถป้องกันได้ การลุกขึ้นเดินเล่นหรือทำกิจกรรมเพื่อเพิ่มความสั่นไหวของร่างกายอย่างเดินเร็วปั่นจักรยาน หรือแม้กระทั่งทำโยคะก็ช่วยป้องกันได้มันเป็นการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนไปยังสมองอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทำไมการนั่งนานก็จะส่งผลกระทบต่อสมอง วิจัยนี้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจ แต่ยังมีคำถามที่เหลืออยู่ทำไมการนั่งนานก็จะส่งผลต่อสมองได้ มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับสาเหตุของปัญหานี้หรือไม่ คุณคิดว่าการนั่งนานเป็นเพียงปัจจัยเดียวที่ส่งผลต่อสมอง หรือมีปัจจัยอื่น ๆ ที่มีผลร่วมด้วย อยากรู้ความคิดของคุณในส่วนนี้